ผมแลวงพระจันทร์นี่ครับ ไม่ต้องแลไรมาก ปลาใต้นี่ นั่งแลกันทั้งวันทั้งคืนไม่เบื่อครับ วันนี้นะ ปลาน้ำมากันนะครับ นี่ สวัสดีครับ FC และก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับผม ว่าจะมารีวิวปลาที่ว่าผมเจอฝูงนะครับ นี่ครับ สี่ห้าตัวนะครับ อันนี้จับมาแล้วแต่คืนนะครับ ก็เอาใส่ขวดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบหูกวาง ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ ห้าตัวนะครับผม นี่จับมาพร้อมกันครับ เก้าตัว ทางขวามือนี้เพิ่งมาเปลี่ยนน้ำแล้วหัวเช้านะครับ เพิ่งเอามาลงขวดหัวเช้า แลก่อนนะครับ นะ แลตัวสวยๆ เลยกันนะครับนะ สวยทุกตัวแหละ แต่ว่าตัวนี้น่าว่าเด่นหน่อยเพื่อน เอาตัวเดียว เนี่ยน่าว่าที่อยู่ แต่เบอร์อยู่ติดฟองมือนี้ อันนี้เพิ่งเอามาใส่ขวดแต่เช้าครับ แต่ว่าจับมาพร้อมกันนะครับ ใส่ขวดแต่เช้าครับ ใส่ขวดแต่วานะครับ หัวค่ำ ใส่ขวดแต่วาก็น้ำก็เริ่มจะเป็นสีชาแล้วนะครับ ใส่วันนี้ก็น้ำยังใสๆ เลยนะครับ ตัวขวามือเพื่อนครับ แลให้ดีครับ เห็นที่แลแก้มครับผม นะ แต่น่าจะอยู่บนฝ่ามือผมตอนนั้นแหละ นี่ครับผม แลวงพระจันทร์นี่ครับ ไม่ต้องแลไรมาก ปลาใต้นี่ สวยที่วงพระจันทร์ครับ แก้มนั่นแหละครับ แก้มเขียวสองขีดนั่นแหละครับ คือบางทีมันอยู่ที่แสงกันแล้วนะ การถ่ายภาพนี่ครับ บางทีตาเราอาจจะแลเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่าบางทีโดยแสงสะท้อนอะไรต่างๆ มันจะออกเป็นสีฟ้านะครับ นี่ตัวนี้ไม่รู้ว่าอะไรจะแลเขียวมานะครับ นี่ตัว นี่ตัวซ้ายมือเพื่อนนะครับผม ยังไม่ค่อยชูเท่าไหร่ทีครับ เพิ่งได้น้ำใหม่มา แต่แก้มเขียวสองขีดนี่ครับผม นี่ครับผม ชัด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  อะไรที่ นี่ครับ ไม่ได้แก้มเคลือบนะครับ แต่ว่าแก้มเขียวสองขีดนี่สวยมาก มาแลปลาเอกวะ ผมว่าเนาะ แลปลาเอกวะ แลปลาเอกวะ นี่ครับ นี่ปลาเอกครับผม นี่เลยดิครับ ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าใดครับ ฝนก็ตกกันแล้ว วันนี้แก้มสวยๆ ไปครับผม นี่แก้มสวยๆ ไป เห็นเลย อันนี้ใส่ขวดแต่วาครับ อาจจะสู้ไวสักนิดนะครับผม ตอนนู้นตอนที่จะแล้วครับผม อะไรไปอีกว่า อะไรไปอีกว่า เนาะ อะไรไปอีกว่า ยกให้เป็นพระเอกแล้วกันนะ คู่นี้น่าจะไฮไลท์เลยว่ะ เอาการรีวิวปลา เขาเรียกอะไร ไม่รับ ไม่รับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผม สวยมาก นั่งแลกันทั้งวันทั้งคืนไม่เบื่อครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับ รับชมสาโรจน์วิถีใต้ครับผม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste.